เอาให้ เอาให้
ไปยืนใกล้ๆ
อยุธยา
ฮะ นายพราน นายพรานดำดึงดำอะไรดำบึงดำแดง นี่ไง นายพรานคนนี้นี่เอง <laughs> อันนี้คือใคร
ตาจึงดึง
ฮะ
จึงดึง
จึงดึง
จออึงอ
อ่ะตำนานมีว่าไงครับ
นี่ไอ้ที่พาดอยู่มันไม่ใช่หมอนนะ มันคือไม้ไผ่ ก็คือ ตาแกจะไปล่าควาย และทีนี้เรือสินค้ามันขวางทำให้ยิงพลาด โมโหก็เลยหาวิธีที่จะไม่ให้เรือสินค้ามันผ่านไปได้อีกก็เลยจะเอาหินนะไปวางทีละก้อน เนนมาเห็นเลยออกกลอุบายว่าให้เอาไม้ไผ่อะมาทำเป็นคานแล้วให้ห้อยอันนี้ จะง่ายกว่า ตาแกเชื่อ พอทำปุ๊บไม้ไผ่บาดคอตายเลย
แค่นั้นน่ะ
ตานี่ไงก็เลย
อ๋อนอน
ไง
ก็เลยมันนอนคุดคูดก็ไม่ได้แก่คุดคูดนี่นะ
ใช่
โอ้ยแต่ถึงหนึ่งนี่ก็ได้
เฮ้ยคุณอย่าไปปีน
อืม
จริง
อันไหนไก่คุดคู
อย่าเลยอันนี้เทียบเป็นไซส์จริงของตาจริง
อืม
ไซส์ประมาณนี้ น่าจะใหญ่กว่านี้เพราะเขาบอกว่าเด็กเข้าไปเล่นในรูจมูกได้
อืม
น่าจะใหญ่กว่านี้เยอะอยู่
อ่ะเราไปดูไก่คุดคูของจริงครับ ตาที่ตาจึงดึง
จึงดึง
จึงดึง นอนขวางอยู่
มาคุณมา มานั่งมา
ทำไมไม่มีรู
นี่คือ ที่ตาจึงดึง
จึงดึง
จึงดึง
ขีด
นอนอยู่
ใช่เนี่ยตาจึงดึงเนี่ยตาจึงดึง
นั่น โอเค ตาจึงดึงนอนอยู่นะครับนี่ไก่คุดคูนะฮะ
สลายไปแล้ว
ถ้าน้ำน้อยมันจะเห็นชัดกว่านี้อ่ะ
อ๋อ ตาจึงดึงคือแบบ กลายเป็นเศษซากภูเขาแล้วอ่ะ
ใช่
ว่าแล้วนี่คืออะไรเนี่ยไม้ไผ่
ตาจึงดึง